ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้นยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้น ยกเวียดนามขึ้น ยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้น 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 นะครับทำตามง่ายครับยกญี่ปุ่นขึ้นยกฝรั่งเศสขึ้นยกเวียดนามขึ้น ครับ